ครั้งที่ 129
ในครั้งก่อนก็ได้พูดถึงข้อความในมหาสติปัฏฐานสูตร จิตตานุปัสสนาที่ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่อย่างไรเล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ จิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะ หรือว่าจิตปราศจากราคะก็รู้ว่าจิตปราศจากราคะ ซึ่งถ้าท่านผู้ฟังไม่ได้ศึกษาเรื่องของจิตโดยละเอียด ก็ยากที่จะทราบว่าในขณะนั้นเป็นจิตประเภทใด แต่ว่าข้อสำคัญที่ควรจะต้องระลึกถึงก็คือว่า จิต ซึ่งเป็นนามธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ควรจะระลึกรู้ไหม เพราะเหตุว่าเวลาพูดถึงการเจริญสติปัฏฐาน ท่านผู้ฟังก็อาจจะคิดว่ามีถึงสี่บัพพะ คือมีกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน และบางท่านก็อาจจะเคยคิดหรือว่าเคยสงสัยว่า เมื่อมีสติปัฏฐานสี่ ท่านก็อาจจะเลือกเจริญสติปัฏฐานหนึ่ง เพียงสติปัฏฐานเดียวก็ได้ ถ้าเข้าใจอย่างนี้ไม่ถูก เพราะเหตุว่าผู้ที่เจริญสติ ก็จะต้องระลึกรู้ลักษณะของสติปัฏฐานทั้งสี่ จึงจะละการยึดถือการที่เคยเข้าใจผิดหรือว่าการไม่รู้ลักษณะของนามและรูปได้ เพราะเหตุว่าในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้น ทุกท่านมีกาย แต่ว่าจะระลึกเพียงที่กายอย่างเดียว ก็รู้ลักษณะของรูป แต่ว่าสติก็เป็นธรรมชาติที่เป็นอนัตตาไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นเมื่อสติระลึกรู้ลักษณะของรูปขณะหนึ่ง ก็ย่อมจะระลึกรู้ลักษณะของสิ่งอื่นที่เป็นของจริงที่ปรากฏต่อไปได้ ไม่ใช่ว่าจะไปบังคับให้สติระลึกรู้อยู่ที่รูป ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ทุกคนก็พิสูจน์ได้ ในเมื่อธรรมะปรากฏแล้วไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะนั้น จะละความสงสัย จะละความไม่รู้ในสภาพธรรมะนั้นๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะไปเลือกเอาด้วยความต้องการ ว่าท่านจะเจริญสติปัฏฐานบัพพะนั้นบัพพะนี้เท่านั้น ถ้าสติไม่ระลึกรู้ลักษณะของจิต จะทราบได้ไหมคะ ว่ามีจิตหลายอย่าง มีจิตหลายประเภท แล้วก็วันหนึ่งวันหนึ่ง ระลึกรู้จิตอะไรบ้าง ถ้าท่านระลึกรู้กาย ระลึกรู้เวทนาคือความรู้สึกต่างๆก็ไม่ใช่ว่ามีแต่เวทนาโดยที่ไม่มีจิต กำลังเห็น เป็นจิต ได้ยินเป็นจิต คิดนึกเป็นจิตอกุศล โลภะโทสะโมหะที่เกิดขึ้นปรากฏเป็นสภาพของจิตที่ประกอบด้วยโลภะประกอบด้วยโทสะประกอบด้วยโมหะ หรือว่าขณะใดจิตเป็นไป ในทานในศีล ประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาเหล่านั้นก็เป็นสภาพลักษณะของจิต ประเภทอื่นๆซึ่งมีจริงๆและก็มีเกิดขึ้นเป็นปกติในชีวิตประจำวันที่จะไม่ระลึกรู้ก็ย่อมจะยังคงยึดถือสภาพของจิตนั้นว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน เพราะฉะนั้นที่จะกล่าวว่าจะเจริญแต่เพียงกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเท่านั้นไม่ได้ แม้แต่เวทนาก็จะต้องระลึกรู้แม้แต่จิตก็จะต้องระลึกรู้ด้วย คงจะไม่มีท่านผู้ใดกล่าวว่าท่านไม่มีโลภะมูลจิต ท่านไม่มีโทสะมูลจิตท่านไม่มีโมหะมูลจิต ทุกท่านต้องยอมรับว่ามี และก็สภาพธรรมะที่เป็นโลภะมูลจิตก็เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยสภาพธรรมะที่เป็นโทสะมูลจิตโมหะมูลจิตก็เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย กั้นไว้ได้ไหมคะว่าไม่ให้เกิด เวลาที่สติจะเกิด มีตัวตนที่จะไปกั้นไม่ให้โลภะมูลจิตเกิดได้ไหมให้รู้เพียงแค่ทางตาเห็นสีทางหูได้ยินเสียงทางจมูกได้กลิ่นทางลิ้นรู้รสทางกายรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส โดยที่จะไม่ให้โลภะมูลจิตเกิดโทสะมูลจิตเกิด โมหะมูลจิตเกิดกั้นได้ไหมคะ มีท่านผู้ฟังถามว่า เวลาที่เริ่มเจริญสติปัฏฐานนั้น เห็นทีไรก็เป็นคนเป็นสัตว์เป็นวัตถุสิ่งของต่างๆทุกทีไม่ได้เห็นว่าเป็นสีเท่านั้นที่ปรากฏ แต่ว่ารู้ความหมายของสิ่งที่เห็นด้วยว่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นอะไร ระลึกในขณะที่รู้ว่าเป็นคนเป็นสัตว์ได้ไหมว่าขณะนั้นก็เป็นแต่เพียงนามชนิดหนึ่ง แล้วแต่ว่าจะเป็นนามธรรมชนิดใด ที่เป็นจริงมีจริงในขณะนั้นสติสามารถจะระลึกรู้ได้ ถ้าขณะที่เห็นและรู้ว่าสิ่งที่เห็นเป็นอะไรก็ระลึกรู้ได้ ว่าแม้ขณะนั้นก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง ให้สติเริ่มระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏโดยไม่เลือก ไม่ใช่จะตั้งหน้าตั้งตาเจาะจงกั้นไว้เพียงแค่เห็นกับสีหรือว่าเสียงกับได้ยิน แม้แต่ขณะที่เห็นและรู้ว่าสิ่งที่เห็นเป็นอะไร ก็ขอให้ระลึกได้ว่าการรู้นั้นก็เป็นเพียงนามธรรมชนิดหนึ่ง หรือถึงแม้ว่าจะเกิดโลภะความพอใจในสิ่งที่เห็น ในสิ่งที่ได้ยิน ก็ไม่ใช่ว่าต้องเปลี่ยนย้ายไปกั้นระลึกรู้แต่เฉพาะตาที่มีการเห็นสี ถ้าเกิดความชอบใจขึ้นแล้ว เกิดแล้วปรากฏในขณะนั้น สติระลึกรู้ได้ว่าแม้แต่ความชอบใจในขณะนั้นก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง แต่เวลาที่สติเริ่มเกิดและก็เริ่มระลึกได้ทีละเล็กทีละน้อย ผู้เจริญสติจะทราบว่ายังไม่พอ ยังน้อย ความรู้ไม่ได้รู้เรื่องสีกับเห็น ไม่ได้รู้เรื่องเสียงกับได้ยิน ทีแรกท่านอาจจะเริ่มระลึกรู้ลักษณะของความชอบ หรือว่าการคิดนึก หรือว่าที่รู้ว่าเป็นคนเป็นสัตว์เป็นวัตถุสิ่งของต่างๆนี้ ท่านก็เริ่มระลึกรู้ได้ว่าที่รู้นั้นก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง แต่ยังมีนามธรรมอีกมากทีเดียว ที่สติจะต้องเจริญขึ้น แล้วก็ระลึกรู้มากขึ้น และข้อสำคัญที่สุดก็คือว่า ในเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานนั้น ขอให้ทราบว่าเป็นปกติในชีวิตประจำวันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของฆราวาสหรือว่าชีวิตของบรรพชิตก็ตาม มีชีวิตดำเนินไปด้วยการที่เข้าใจประโยชน์ของสติ แล้วก็ระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปตามปกติบ่อยๆเนืองๆ ไม่ว่าจะเป็นโลภะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นรู้ว่าสิ่งที่เห็นเป็นอะไร ก็ควรจะเริ่มระลึกรู้ลักษณะของนามของรูปให้มากขึ้นและก็ทั่วขึ้นโดยไม่เจาะจง ขอกล่าวถึงพระพุทธโอวาทต่างๆที่ได้ทรงโอวาทท่านพระราหุล ให้ทราบว่าท่านพระราหุลนั้นท่านไม่ใช่อุคติตันยู ไม่ใช่วิปัญจิตันยู ท่านเป็นไนยบุคคล และสำหรับไนยบุคคลนั้นต้องเจริญสติมากทีเดียว ไม่ใช่นิดนิดหน่อยหน่อย เพราะเหตุว่าจะต้องเป็นการที่ละอนุสัยกิเลส ที่เคยไม่รู้ลักษณะของนามและรูป เคยยึดถือนามรูปว่าเป็นตัวตน เป็นสัตว์เป็นบุคคล เพราะฉะนั้นการละก็จะต้องเจริญสติมากจนกระทั่งรู้ทั่วและก็รู้ชัดจริงๆ ในมัชฌิมนิกายมัชฌิมปัณณาส จุลราหุโลวาทสูตร ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณพระวิหารเวรุวัน ท่านพระราหุลอยู่ณปราสาทชื่อว่าอัมพลัตติกา เวลาเย็นพระผู้มีพระภาคเสด็จไปที่ปราสาทที่ท่านพระราหุลอยู่ ทรงโอวาทท่านพระราหุลว่า จักไม่กล่าวมุสาแม้เพราะหัวเราะกันเล่น และควรพิจารณาก่อนจึงกระทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ คือพิจารณาว่าการกระทำสิ่งนั้นๆจะไม่เบียดเบียนจะไม่ก่อให้เกิดทุกข์ทั้งตนเองและกับผู้อื่นด้วย ท่านพระราหุลขณะนั้น ไม่ใช่ฆราวาสเป็นบรรพชิต แต่ก็มีชีวิตเป็นปกติ และชีวิตของผู้ที่เป็นพุทธบริษัทที่ได้ฟังธรรม ก็ย่อมเจริญสติปัฏฐาน เพื่อที่จะได้รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงเพื่อบรรลุการรู้แจ้งอริยสัจธรรมแต่ว่ามีชีวิตเป็นปกติธรรมดาเพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็นท่านพระราหุล พระผู้มีพระภาคก็ยังได้ทรงโอวาทท่านในเรื่องของชีวิตที่เป็นปกติธรรมดาจริงๆและสำหรับใน มัชฌิมนิกายมัชฌิมปัณณาสมหาราหุโลวาทสูตร ซึ่งครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคเสด็จไปบิณฑบาต มีท่านพระราหุลตามไปณเบื้องพระปฤษฎางค์ พระผู้มีพระภาครับสั่งกับท่านพระราหุลเรื่องรูปไม่เที่ยง ซึ่งท่านพระราหุลก็ได้กราบทูลถามว่ารูปเท่านั้นหรือพระเจ้าข้าที่ไม่เที่ยงซึ่งพระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสต่อไปถึงทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งสังขารทั้งวิญญาณว่าไม่เที่ยง ซึ่งเมื่อท่านพระราหุลได้รับพระโอวาท ก็กลับไปเจริญสมณธรรม ท่านพระสารีบุตรก็บอกให้ท่านเจริญอานาปานสติ ก็เป็นชีวิตปกติธรรมดา ตอนเย็นท่านก็ได้ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วก็กราบทูลถามว่าอานาปานสติเจริญอย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไรจึงจะมีผลมีอานิสงส์ ซึ่งพระผู้มีพระภาคก็ให้ท่านพระราหุลพิจารณารู้ลักษณะของธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม และนอกจากนั้นก็ยังให้ท่านพระราหุลเจริญเมตตาภาวนาเพื่อละพยาบาท เจริญกรุณาภาวนาเพื่อละวิหิงสา เจริญมุทิตาภาวนาเพื่อละอรติ เจริญอุเบกขาภาวนาเพื่อละปฏิฆะ เจริญอสุภภาวนาเพื่อละราคะ เจริญอนิจจสัญญาภาวนาเพื่อละอัสมิมานะ และตอนสุดท้ายก็ได้ให้ท่านพระราหุลเจริญอานาปานสติ เจาะจงหรือเปล่าคะว่าจะต้องเป็นบัพพะนั้นบัพพะนี้เฉพาะแค่ทางตาหรือทางหูเท่านั้นไม่ให้เลยไปถึงพยาบาทไม่ให้เลยไปถึงอารติหรืออะไร ซึ่งเป็นเรื่องชีวิตปกติธรรมดาซึ่งใครก็กั้นไม่ได้ห้ามไม่ได้เพราะเหตุว่าถึงแม้ว่าในขณะที่เจริญเมตตา ผู้ที่มีปกติเจริญสติสติก็สามารถที่จะระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปที่เกิดปรากฏในขณะนั้นและก็สามารถที่จะรู้ชัดและก็ละคลายการยึดถือนามรูปว่าเป็นตัวตนได้ นอกจากนั้นในสังยุตตนิกายนิทานวรรค ราหุละสังยุต ซึ่งครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณพระวิหารเชตวัน พระองค์ก็ได้ทรงโอวาทท่านพระราหุลในจักขุสูตร ซึ่งเป็นเรื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เที่ยง ในรูปสูตรเป็นเรื่องของสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ไม่เที่ยง ในเรื่องของวิญญาณสูตร สัมผัสสสูตร เวทนาสูตรสัญญาสูตรเจตนาสูตรตัณหาสูตรธาตุสูตร ซึ่งธาตุสูตร ก็ได้แก่ธาตุดินน้ำไฟลมอากาศวิญญาณนั่นเอง ซึ่งทุกสูตรนั้นก็ได้ทรงแสดงว่าล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เป็นเรื่องที่ต้องรู้ทั่วจริงๆไม่ว่าจะเป็นนามรูปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ก็จะต้องประจักษ์ว่า สภาพนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ในมัชฌิมนิกายอุปริปันธาตจุลราหุโลวาทสูตร ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณพระวิหารเชตวัน ทรงพระดำริว่าท่านพระราหุลมีธรรมะ ที่บ่มวิมุตติแก่กล้าแล้ว พึงแนะนำท่านพระราหุลในธรรมะที่สิ้นอาสวะยิ่งขึ้นเถิด เมื่อเสด็จกลับจากบิณฑบาตภายหลังเวลาพระกรยาหารแล้ว ได้ตรัสให้ท่านพระราหุลถือผ้ารองนั่งเข้าไปยังป่าอันธวันเพื่อพักผ่อนกลางวันกัน ทรงแสดงธรรมะ เรื่องตารูปจักษุวิญญาณ เป็นต้นไม่เที่ยง ทั้งหกทวาร และนอกจากนั้นก็ยังทรงแสดงทั้งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เกิดเพราะผัสสะนั้นๆว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เมื่อท่านพระราหุลได้ฟัง พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดง ท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ นี่ก็เป็นเรื่องที่เห็นได้ว่าผู้ที่เป็นไนยบุคคลนั้นต้องเจริญสติมาก ที่จะไม่รู้นามไม่รู้เวทนานุปัสสนาหรือว่าจิตตานุปัสสนานั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
ที่ท่านห้ามพระราหุลไม่ให้หัวเราะเราจะเป็นมุสานะเป็นได้อย่างไร
ไม่ใช่ห้ามไม่ให้หัวเราะ การขัดเกลา ต้องขัดเกลาอย่างละเอียดทีเดียว พระผู้มีพระภาคตรัสกับพระราหุลว่า ท่านพระราหุลจักไม่กล่าวมุสา ไม่พูดปด แม้เพราะหัวเราะกันเล่น ชีวิตจริงๆของเรา เคยหลอกใครเล่นบ้างไหมคะ เคยล้อใครบ้างไหม ทั้งๆที่ไม่จริง แต่ว่าเพื่อหัวเราะกันเล่นสนุกสนุก ตามวิสัยของผู้ที่ยังมีโลภะ ยังมีกิเลสอยู่ ยังไม่หมดกิเลส เพราะฉะนั้นผู้ที่จะเพียรละกิเลส ควรจะพิจารณาการกระทำทางกายทางวาจาทางใจ พระผู้มีพระภาคทรงอุปมาว่า เหมือนกับกระจกหรือแว่นซึ่งมีไว้สำหรับส่อง เพราะฉะนั้นการที่จะพิจารณาธรรมะ ก็เป็นสิ่งที่ควรจะกระทำว่าการกระทำนั้นจะเบียดเบียนให้ผู้อื่นเดือดร้อนไหม จะก่อทุกข์ให้กับผู้อื่น หรือว่าจะก่อทุกข์ให้กับตนเองหรือไม่ บางคนก็ตั้งใจจะล้อคนอื่น สนุกสนุก แต่คนที่ถูกล้อเป็นยังไงคะ สนุกไหม หรือว่าเป็นทุกข์เดือดร้อน ทำให้คนอื่นเป็นทุกข์เดือดร้อนได้ โดยที่ตัวเองสนุกสนาน เพราะฉะนั้น ไม่ได้ทรงแสดงไว้ถึงที่มาของเรื่องนี้ว่าเพราะเหตุใดพระผู้มีพระภาคจึงได้ทรงโอวาทท่านพระราหุลเช่นนี้ แต่ข้อความในพระสูตรมีว่า ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณพระวิหารเวรุวัน เขตพระนครราชคฤห์ ส่วนท่านพระราหุลอยู่ณปราสาทชื่อว่าอัมพลัตถิกา พระผู้มีพระภาคก็ได้เสด็จออกจากที่หลีกเร้นในเวลาเย็น แล้วก็เสด็จไปหาท่านพระราหุลที่ปราสาทที่ท่านพระราหุลอยู่ แล้วก็ทรงโอวาทพระราหุลว่า จักไม่กล่าวมุสาแม้เพราะหัวเราะกันเล่น เพราะฉะนั้นก็คงจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้พระผู้มีพระภาคเสด็จไปหาท่านพระราหุล แล้วก็ทรงโอวาท แต่นี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงชีวิตจริงๆที่การเจริญสติปัฏฐาน จะต้องระลึกรู้ แม้ในขณะที่หัวเราะ หรือว่าในขณะที่จิตเป็นโลภะเป็นโทสะเป็นโมหะ ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ไปกั้นไว้ไม่ให้รู้แล้วก็กลายเป็นอีกบุคคลหนึ่งโดยที่ไม่รู้จักตัวเองจริงๆอย่างบางคนก็มีโลภะมากอยู่ ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ จะเปลี่ยนแปลงการสะสมของบุคคลนั้นได้ไหม ในเมื่อเขาสะสมมาที่จะมีโลภะทางตามากหรือว่าบางคนก็อาจจะมีโลภะทางหูมาก แต่ผู้นั้นก็เจริญสติปัฏฐานได้ ผู้ที่มีโลภะทางตามาก เวลาที่โลภะเกิดก็ระลึกได้รู้ว่าลักษณะของโลภะมูลจิตนั้นก็เป็นเพียงนามธรรมชนิดหนึ่งเกิดขึ้นบ่อยๆเนืองๆสติระลึกรู้บ่อยๆเนืองๆผู้นั้นก็รู้ชัดตามความเป็นจริงของตนเองว่าตนเองเป็นผู้ที่มีโลภะทางตามาก ส่วนผู้ที่มีโลภะทางหูมากเวลาที่โลภะเกิดขึ้นก็ระลึกได้รู้ว่าเป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง บ่อยๆเนืองๆก็รู้จักตนเองดีว่ามีโลภะทางหูมาก ซึ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย การที่ระลึกรู้ลักษณะของโลภะของตนเองบ่อยๆเนืองๆไม่ว่าจะเป็นผู้ที่หนักในทางตาหรือทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายนั้น ย่อมทำให้ผู้นั้นละสมุทัยสัจ คืออนุสัยกิเลสที่ยึดถือสภาพของโลภะนั้นว่าเป็นตัวตน เพราะระลึกขณะใดก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง โลภะเกิดอีกแล้วสภาพของโลภะเกิดอีกแล้วบ่อยๆเนืองๆก็ชิน รู้ถึงเหตุปัจจัยว่าสภาพนั้นก็เป็นแต่เพียงนามธรรมไม่ใช่ตัวตนเมื่อสะสมอย่างไร สะสมมามากอย่างไรก็มีปัจจัยให้เกิดขึ้นเป็นไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ละคลายอนุสัยที่ไม่รู้ลักษณะของโลภะหรือว่าที่เคยยึดถือสภาพของโลภะนั้นว่าเป็นตัวตนออกได้ ทีละเล็กทีละน้อย แต่ว่าเป็นความจริงอย่างไร สติก็จะต้องระลึกรู้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นโลภะไม่ว่าจะเป็นโทสะไม่ว่าจะเป็นโมหะเป็นสภาพที่จะต้องระลึกรู้ไม่ใช่ไปกั้นเอาไว้ไม่ให้รู้แล้วก็คิดว่าขณะนั้นเป็นการเจริญสติปัฏฐาน มีข้อความในพระสูตรหนึ่งซึ่งจะแสดงให้เห็นชัดเจนถึงการเจริญสติปัฏฐานเป็นปกติในชีวิตประจำวัน ซึ่งไม่มีวิธีอื่นที่จะไปกล่าวอ้างว่าจะต้องทำอย่างนั้นจะต้องทำอย่างนี้ให้ผิดไปจากชีวิตปกติประจำวัน ในมัชฌิมนิกายอุปริปันธาตอินทริยภาวนาสูตร มีข้อความว่า ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ป่าไผ่ในนิคมชื่อกัจชังคลา ครั้งนั้นอุตรมานพ ศิษย์พราหมณ์ปาราสิริยะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ พระผู้มีพระภาคตรัสถามอุตรมานพว่า ปาราสิริยพราหมณ์แสดงการเจริญอินทรีย์แก่สาวกหรือเปล่า การเจริญอินทรีย์นี่ก็หมายความถึงศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ซึ่งจะต้องอบรมให้แก่กล้าเพื่อจะได้รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเมื่อมีเจ้าสำนักมากมายหลายแห่ง และก็อุตรมานพซึ่งเป็นศิษย์ของพราหมณ์ปาราสิริยะ ได้ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงอนุเคราะห์เกื้อกูลด้วยการถามว่า ปาราสิริยะพราหมณ์ซึ่งเป็นอาจารย์ของอุตรมานพนั้นแสดงการเจริญอินทรีย์แก่สาวกหรือเปล่า อุตรมานพก็กราบทูลว่า ปาราสิริยพราหมณ์แสดงการเจริญอินทรีย์แก่สาวก พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ปาราสิริยพราหมณ์ แสดงการเจริญอินทรีย์อย่างไรด้วยประการใด